ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้อยู่ในช่วงอะไรกันทั้งนั้นนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยผมมีหลายเรื่องหลายราวเลยนะ ที่จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมทุกท่าน ก็ในวันนี้เนี่ยก็อย่างในหน้าปกนะ ว่าสารพัดปัญหาของการดูสไลม์ภาค 2 จบแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง ก็มีทั้งท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยก็ได้ถามกันเข้ามานะครับ ว่าพี่หาอ่านได้ที่ไหนอ่ะอ่านต่อเล่มอะไรอ่ะแล้วมันจะมีภาค 3 ไหมอ่ะอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีถามกันเข้ามามากมายนะ ผมก็เลยคิดว่าเอาละก็มาไลฟ์ทำคลิปให้มันจบๆกันไป จะได้รู้ว่าอะไรมันเป็นยังไงมายังไงนะครับ เรื่องแรกเลย หาซื้อสลามที่ไหนแบบถูกลิขสิทธิ์นะ ก็ต้องบอกเลยว่าเท่าที่ผมรู้เนี่ยนะครับมีอยู่2ที่ด้วยกัน และเขาก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมด้วย แต่ผมอยากจะเอามาบอกนะ ว่าไปหาซื้อที่ไหนได้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะที่แรกนะครับ ก็จะเป็นที่ Meb E-book หรือว่า Meb หนังสืออิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง ก็ต้องบอกเลยว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยจะค้าขายสลามในลักษณะที่เป็นอีบุ๊กนะครับ หรือก็คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง ไม่ได้เป็นแบบรูปเล่มสามารถจับต้องได้อะไรอย่างนั้นนะ แต่อันนี้เนี่ยจะอยู่ในเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์จำพวกโทรศัพท์แท็บเล็ตอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าภายในนี้มีนิยายจนถึงเล่มล่าสุดที่แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็คือนิยายเล่มที่ 13 นั่นเอง ส่วนมังงะเล่มล่าสุดที่แปลไทยในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเล่มที่ 17 นะ ซึ่งเล่มที่ 17 เนี่ยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะก็จะเป็นเล่มนี้เนาะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ในแบบอีบุ๊กเนี่ยยังไม่มีนะ ก็ต้องรอซื้อกันไปเล่มไปก่อนเนาะ อันนี้นะครับก็จะเป็นที่แรกนะของการหาซื้อเรื่องสลามทั้งรูปแบบนิยายแล้วก็มังงะนั่นเอง คือจะมีตั้งแต่เล่ม 1 ถึงเล่มล่าสุดเลยทีเดียวนะ ก็บอกได้เลยว่าซื้ออ่านกันให้หูตาลายกันไปเลยทีเดียวเชียว อันต่อไปที่ที่ 2 ก็จะเป็นทาง Fanpage Facebook ตุ๊กติ๊กบ้านการ์ตูนนั่นเอง ก็ต้องบอกเลยว่า Fanpage นี้ที่อยู่ใน Facebook นะครับ ก็เป็น Fanpage ที่อยู่คู่กับเรื่องสลามมายาวนาน ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนะ ประมาณนั้นคืออยู่มานานมาก ตั้งแต่ผมเข้าวงการมาเนี่ยก็เห็น Fanpage นี้อยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และแถม Fanpage นี้ก็นอกจากเรื่องสลามแล้ว ก็ยังมีมังงะหรือนิยายที่เป็นการ์ตูนเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะก็ไปสามารถไปหาซื้อเอาได้ ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับ ว่าสลามเนี่ยมีแล้วนะ มังงะเล่มที่ 17 ซึ่งเป็นเล่มล่าสุดแปลไทยในตอนนี้ ทาง Fanpage ตุ๊กติ๊กบ้านการ์ตูนเนี่ยก็นำเข้ามาจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถไปติดตามดูรายละเอียดกันเอาได้ ส่วนนิยายเนี่ยผมก็เห็นแวบๆนะ เห็นแวบๆว่าเล่มที่ 14 จะมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นเล่มที่มีเวลกิน พี่สาวคนกลางของเวลโดร่าอยู่บนหน้าปกนะ อันนี้จะเป็นนิยายนะครับ เล่มที่ 14 นะเห็นแวบๆและน่าจะเข้ามาแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้วางขายเท่านั้นเองนะครับก็ต้องมารอดูเนาะเห็นข่าวแว่วๆว่านิยายเล่มที่14เนี่ยจะวางขายอยู่เดือนหน้าอยู่เหมือนกันนะครับก็ต้องมารอเนาะคือเข้ามาปุ๊บเนี่ยไถกันให้เรียบร้อยเลยนะครับถ้าเกิดซื้อแบบเป็นนิยายเล่มมาจริงๆอะนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าวางไปแล้วว่าหรือพวกผมจำสับสนกับแบบอีบุ๊กวะแต่นั่นแน่เดือนหน้ามาแน่ๆนะครับสำหรับนิยายเล่มที่14ของเรื่องสลามนะไม่ว่าจะเป็นทั้งในรูปแบบอีบุ๊กหรือในหนังสือที่เป็นเล่มจริงๆจับต้องได้นะครับซึ่งทั้ง Meb E-book แล้วก็ตุ๊กติ๊กบ้านการ์ตูนเนี่ยผมก็ได้ทิ้งลิงก์แหล่งที่อยู่หรือว่าวาร์ปไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ใต้คลิปนี้ก็สามารถเข้าไปกดโหลดกดเข้าไปกดซื้อกันได้นะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมลืมบอกเกี่ยวกับ Meb E-book นี่ก็คือมีทั้งรูปแบบเว็บแล้วก็เป็นในรูปแบบมือถือเลยนะครับคือจะเป็นแอปให้โหลดใน Play Store นะแหมก็เรียกได้ว่ามีอยู่ทั่วทุกที่จริงๆสำหรับ Meb E-book คือไม่ว่าจะไปที่ไหนก็สามารถอ่านได้อะนะครับน่าจะอารมณ์นั้นเลยนะคือทำมาให้เข้าถึงง่ายนะครับก็ลองเข้าไปโหลดลองเข้าไปสั่งซื้อกันเอาได้นะทั้ง Meb E-book แล้วก็ Fanpage ตุ๊กติ๊กบ้านการ์ตูนนั่นเองส่วนเรื่องต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ว่าดูสไลม์ภาค 2 จบแล้วจะอ่านนิยายเล่มไหนหรือไปอ่านมังงะเล่มไหนต่อก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นในรูปแบบนิยายเนี่ยนะครับก็ต้องเล่มนี้เลยนะเล่มที่7นะครับคือถ้าเกิดแบบอยากอ่านต่อจากภาค2และคือมันรออนิเมะไม่ไหวจริงๆก็ต้องมาอ่านเล่มที่7นี่เลยนะครับสำหรับนิยายนะก็จะเป็นเรื่องราวของการที่พวกริมุรุเนี่ยต้องไปปะทะร่างกายกับพวกฮินาตะซึ่งเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะซึ่งตัวหลักๆเนี่ยก็จะมี พวกริมุรุแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็พวกฮินาตะซึ่งเป็นแก๊งอัศวิน10กว่าคนนะครับแล้วก็เป็นอาณาจักรลูเบเลียสของจอมมารลูมินัสวาเลนไทน์นั่นเองซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเล่มนี้เนี่ยซัดกันอีลุงตุงนางมากคือมีทั้งอันนี้แอบ spoil ก่อนนะคือมีทั้งฮินาตะซัดกับริมุรุแล้วก็เปิดเผยตัวตนของปรมาจารย์แห่งวัดทั้ง7ว่าพวกเขาเนี่ยอาการมันเป็นยังไงเป็นคนดีหรือเปล่าหรือเป็นคนชั่วหรือยังไงแล้วไปสร้างวีรกรรมอะไรบ้างและทำไมพวกริมุรุถึงต้องเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องนี้และแถมที่เป็นทีเด็ดที่เป็นไฮไลท์ที่ผมคิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยน่าจะอยากดูกันซะเหลือเกินสำหรับในเล่มนี้ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะถ้าเกิดผมจำไม่ได้สลับเล่มกันก็น่าจะเป็นเรื่องของ Diablo ที่ไปทำการกวาดล้างอาณาจักรฟามุสก็น่าจะอยู่ในเล่มนี้ด้วยซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าด้วยความ รีบร้อนของไอ้คนคนนี้นะครับก็สามารถจัดการปัญหาระดับประเทศได้อย่างรวดเร็วซึ่งก็ต้องมารอดูกันว่าไอ้คนพันนี้เนี่ยไอ้ถังกาวเดินได้เนี่ยมันใช้วิธีอะไรนะครับก็ถือได้ว่าเป็นนิยายเล่มหนึ่งที่ดุเดือดเลือดพล่านเหมาะแก่การซื้อหาซื้อดูมากเลยทีเดียวส่วนถ้าถามว่าพี่ผมอยากเห็นภาพว่ะผมอยากดูมังงะว่ะจะไปหาดูมังงะได้ที่ไหนซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามังงะที่ต่อจากแอนิเมะในตอนนี้เนี่ยยังไม่มีแปลไทยนะเพราะอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่ามังงะแปลไทยเล่มล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นเล่มที่17ซึ่งก็เพิ่งจะเป็นตอนที่เคแมนทำสงครามน้ำลายกับริมุรุเท่านั้นเองนะส่วนถ้าเกิดอยากรอให้มันผ่านพ้นอนิเมะไปแล้วก็ต้องเป็นมังงะเล่มที่18ขึ้นไปนะครับถึงจะต่อจากอนิเมะเนาะดีไม่ดีเนี่ยอาจจะสักเล่ม20ก็เป็นได้นะครับและที่เป็นไฮไลท์ของไลฟ์สดนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีจะเป็นสไลม์ไปซะแล้วจะทำการสร้าง The Movie ว่ะคือแบบเฮ้ยมาอย่างนี้ทุกทีเลยนะครับไออนิเมะยุคนี้หรือว่าการ์ตูนยุคนี้เนี่ยคือแบบพออนิเมะจบปุ๊บประกาศเริ่มสร้าง The Movie ปั๊บแม่เรียกได้ว่าการตลาดของแท้นะครับซึ่งคลิปที่มันเกี่ยวกับ The Movie ของเรื่องสลามเนี่ยก็มีการถูกปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราก็เข้าไปดูกันสักนิดนึงดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรให้เห็นกันบ้างนะซึ่งผมก็ดูไปแล้วล่ะก็ต้องบอกเลยว่า แม่ ต้องดูจริงๆว่ามันจะเห็นอะไรไหมนะครับอ่ะไปดูนะ Let's go
告、テンスラが進化に挑戦。成功しました。
劇場版転生したらスライムだった件、2022年秋公開。よろしくな。
ก็จะเห็นนะครับว่า เมื่อกี้นะ เฮ้ย แน่ โอ้โหไวเกิน ตอบไม่ทันอ่ะนะครับก็จะเห็นได้ว่าในภาพเนี่ย The Movie จะมาปี 2022 หรือก็คือปีหน้านั่นแหละครับแหมหรือว่าเริ่มสร้างปีหน้าวะผมก็อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกเหมือนกันแต่รับรองเลยว่า The Movie เนี่ยมาแน่ๆนะครับสำหรับเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วซึ่งถ้าเกิดมาเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าห้ามพลาดนะแต่ก็ยังไม่ได้ประกาศออกมานะครับว่าจะทำเกี่ยวกับ The Movie เป็นเรื่องอะไร ก็คงต้องมารอติดตามกันต่อไป แต่ถ้าเกิดจะเอาตามในไทม์ไลน์หลักแบบเป๊ะๆเนี่ยก็อาจจะไปทำเกี่ยวกับเรื่องนิยายเล่มที่7นะซึ่งก็คือตอนที่ริมุรุเนี่ยได้ไปปะทะร่างกายกับพวกฮินาตะแล้วก็จัดการกับปรมาจารย์แห่งวันทั้ง7นั่นเองคือต้องมารอดูนั่นแหละครับเพราะว่าไอ้เรื่องการจัดการปรมาจารย์วันทั้ง7กับซัดกับฮินาตะเนี่ยอยู่ในนิยายเล่ม7เพียงเล่มเดียวเท่านั้นนะครับคือไม่ได้มีการ ลากยาวไปเล่มอื่นนะคืออยู่แค่เล่ม7จริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะทำ The Movie ของเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วเป็นนิยายเล่มที่7ผมก็ว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง make sense นะครับเพราะว่าไอ้แค่นิยายเล่มเดียวเนี่ยหนึ่งเลยคือมันทำให้เนื้อหาที่เกิดขึ้นในนั้นเนี่ยค่อนข้างแน่นนะแล้วก็ค่อนข้างละเอียดคือไม่ว่าจะเป็นริมุรุหันซ้ายหันขวาประชุมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะมีรายละเอียดและก็ detail ค่อนข้างครบอย่างแน่นอนนะสำหรับเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว The Movie ถ้าเกิดในกรณีที่ทำเป็นแบบเอาเนื้อหามาจากนิยายเล่มที่7อะเนาะก็น่าจะ make sense อยู่ผมถือว่า make sense นะถ้าเกิดตรงนั้นคือถ้าเกิดไปที่อื่นเนี่ยผมว่ามันจะลากยาวเกินไปหน่อยเพราะตั้งแต่เล่ม8ไปเนี่ยมันก็จะเป็นการเปิดประเทศสร้าง dungeon อะไรก็ว่ากันไปนะครับคือเนื้อเรื่องเนี่ยยาวมากเลยนะส่วนเล่ม10เนี่ยก็ยังมีเอี่ยวกับการสร้าง dungeon หรือว่าเขาวงกตอยู่นิดนึงมีประชุมอยู่นิดนึงและท้ายๆเนี่ยก็จะเป็นต่อสู้กับมารีอาเบลนั่นเองนะครับก็ถือว่าผมว่ายังไงก็ make sense น่ะถ้าเกิดทำนิยายเล่ม7ทั้งเล่มให้กลายเป็น The Movie ดู Movie หนึ่งนะครับยังไงผมก็ว่า make sense นะประเด็นต่อมาจะมีภาค3ไหมอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าหนักใจกับ มวลมหาประชาชีหรือว่าประชาชนที่ชื่นชอบการดูเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วเป็นอย่างมากนะว่าจะมีไหมภาค3เนี่ยทรงประมาณเนี้ยจะมีไหมภาค3คือผมก็ต้องบอกเลยว่าภาค3ของเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วเนี่ยยังไงก็มาแน่ๆนะครับแต่ก็คงต้องเป็นหลัง The Movie นะเพราะว่า The Movie เนี่ยทำมาถ่วงเวลาไงทำมาซัดตูมนึงเลยกินไปเลยปีนึงแล้วก็ค่อยภาค3อาจจะมาสักปี 2023 นะผมคาดว่าภาค3อ่ะนะครับซึ่งภาค3เนี่ยน่าจะกินนิยายเล่ม8เล่ม9เล่ม10นะครับถ้าเกิด The Movie เป็นนิยายเล่ม7นะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาค3เนี่ยก็จะน่าจะเป็นนิยายเล่ม8เล่ม9เล่ม10นะครับถ้าเกิดไม่มีการผิดโผเนาะเพราะว่านิยายเล่ม8เล่ม9เล่ม10เนี่ยมันค่อนข้างต่อเนื่องกันแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยอ่ะก็ต้องบอกเลยว่ายังไงภาค3ก็มาแน่ๆนะครับเพราะว่าเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วเนี่ยกระแสค่อนข้างดีนะดีเลยแหละและแถมถ้าเกิดยิ่งพวกเราทุกคนเนี่ยเข้าไปซื้อเข้าไปอุดหนุนของถูกลิขสิทธิ์กันแบบยับยับเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคือทำยันจบอ่ะคือนิยายมีแค่ไหนผมว่าเขาทำถึงแบบมีกี่ภาคเขาก็ทำอ่ะถ้าเกิดนิยายกับมังงะขายดีอ่ะนะครับซึ่งผมก็ค่อนข้างชื่นชม FC แล้วก็แฟนคลับเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนะเพราะว่าไม่ว่านิยายหรือว่ามังงะเล่มไหนจะออกมาเนี่ยแม่ก็เล่นไปถลุงซื้อจนของหมดสต็อกกันเลยทีเดียวนะครับคือแบบผมเห็น <laughs> อย่าง Fanpage ตุ๊กติ๊กบ้านการ์ตูนเขาของหมดสต็อกเนี่ยผมก็ทรมานแทนเขาเหมือนกันนะคือแบบออเดอร์สั่งมาเยอะเกินอ่ะ คือแบบโอ้โหขายดีจัดๆสำหรับแบบเป็น หนังสือที่จับต้องได้จริงนะคือแบบเข้ามาจอง pre-order เนี่ยหมดแล้วแต่ว่าเราก็สามารถมาซื้อทาง e-book ได้อยู่นะครับก็คือแอป Meb E-book เมื่อกี้นั่นแหละนะคืออีกเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ซื้อแบบเป็นเล่มจับต้องได้มาก็คือเพราะว่าผมขี้เกียจไปตบตีกับคนอื่นเขานะครับว่าแบบเฮ้ยมาแล้วเปิด pre-order เลยมือเร็วได้เปรียบว่ะอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ไหวจริงๆถ้าเกิดทำอย่างนั้นนะผมก็เลยไปอ่าน e-book ดีกว่านะครับเพราะถึงจะมาช้ายังไงก็ไม่มีของหมดสต็อกอะครับเพราะมันเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนาะก็มีประมาณนี้นะสำหรับในไลฟ์สดนี้ก็หวังว่าจะเคลียร์ทุกประเด็นที่มีอยู่บนหน้าปกนะไม่ว่าจะเป็นหาอ่านที่ไหนจะอ่านต่อจากเล่มอะไรจะมีภาค 3 ไหมการสร้าง The Movie เนี่ยมันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะตอบไปครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับคำถามของท่านผู้ชมทุกท่านที่ทักกันเข้ามาทั้งใน Fanpage ของผมแล้วก็ในคอมเมนต์นะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามที่ Fanpage Facebook เอาไว้ด้วยนะครับเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยมันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลยนอกจากนี้เผื่อชอบติดปีกบินไปจะได้สามารถหาเจอได้ไม่ยากอีกด้วยนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กระจายไปด้วยทุกสารทิศด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย